Summer camp สุดพิเศษที่ Fudan University ในเมืองเซี่ยงไฮ้นะคะ วันที่ 7 ถึง 14 กรกฎาคมนี้นะคะ ที่ Fudan University ค่ะ เป็นแคมป์แบบ Exclusive สุดๆ เลยนะคะ เพราะว่านักเรียนเนี่ยจะได้เข้าเรียนกับนักเรียนมัธยมจีน แล้วสามารถเข้าเรียนด้าน Chinese Economy และ Finance แล้วก็มีเวิร์กช็อปด้าน Research แบบจุกๆ เลยค่ะ University นะคะ ตาม QS Ranking แล้วเนี่ย อยู่อันดับที่ 3 ของประเทศจีน ติดอันดับที่ 39 ของโลกค่ะอันนี้เหมาะกับนักเรียนที่อาจจะเจาะลึกด้านเศรษฐศาสตร์และการเงินที่ประเทศจีนนะคะ จะได้เรียนในหัวข้อที่เจาะจงมากๆนะคะ เช่น China and Globalization, International Finance and Trade with the World เป็นต้นนะคะ ปลอดภัยหายห่วงเลยนะคะ เพราะน้องๆเนี่ยจะได้พักโรงแรมของมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็จะมีพี่เลี้ยงคนไทยนะคะ ดูแลตลอดทั้งทริปเลยค่ะ นักเรียนนะคะอายุ 15-18 ปีนะคะ แล้วก็ปิดรับสมัครวันที่ 7 มิถุนายนค่ะ ค่าโครงการอยู่ที่ 95,000 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าสมัครภายในกลางเดือนเมษายนนี้ จะมีค่าโครงการ Early Bird Price อยู่ที่ 89,000 บาทนะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Follow แล้วเจอกันอีกทีหนึ่งในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย